กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม ครับก็ขอสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ก็ มาแล้วนะครับ มวลสาร ประกอบ power amp อีก ชนิดหนึ่งนะฮะเนี่ย คือมวลสารการประกอบ power amp อีกชนิดหนึ่งนะ อ่า คือเขาเรียกว่า แผ่นขนานนะ แผ่นขนาน ทรานซิสเตอร์นะ ใช้กับ Heatsink ศูนย์สามหก กับ ศูนย์ห้าแปด เอ นะ ศูนย์สามหก เอ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าแปด เอ นะ แบบหน้าเรียบกับ แบบ T นะตัว T นะ แบบหน้าเรียบกับแบบตัว T นะฮะ ก่อนที่เราจะทำการนะ ลงอุปกรณ์นะ ก่อนที่เราจะทำการลงอุปกรณ์หรือ ทำการสิ่งใดนะ เราก็ต้องทำการเจาะนะ ก็มี บอร์ดไดนะเนี่ย มันจะทำการตะแกรงด้านนี้นะ แต่ว่า ทำด้านนี้นะเนี่ย สมมติมันต้องโผล่เป็นธรรมดาเราก็ต้องให้โผล่นะ <coughs> ก็ต้องทำการเจาะนะ <coughs> ทำการเจาะรูก่อนนะ เนี่ย ตัวอยู่ให้บอร์ดได นะฮะนี่เรียกบอร์ดไดนะ ให้บอร์ดไดลงกับ ลงติดกับนี้ให้เรียบร้อยนะทั้งสองบอร์ดนะ เจาะนะทั้งสองบอร์ดนะฝั่งนึงก็ ให้ชิดฝั่งนี้นะ นะฝั่งนึงก็ให้ให้ชิดด้านนี้นะ เพราะสองข้างนะครับผม เราต้องเจาะให้เรียบร้อยนะหลังจากเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ทำการ นะทาฟักนะเนี่ย ทาฟัก นะฮะ นะฮะ ก็ทำการทานะเอาตัวนี้ทา ทาตาม นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเส้นของ ไฟนะฮะไฟบวกเราจะให้เป็นไฟบวกฝั่งนี้ไฟไฟลบนะฮะแล้วก็ทาฟักตรงนี้เลยนะ E E นะนี่คือสัญญาณ เสียงนะที่ออกจะไป เข้ากับบอร์ดได้นะเนี่ยสามเส้นนี้ทาเรียบร้อยนะต่อไปผมก็จะทำการเจาะก่อนนะฮะ <coughs> แบบหนึ่งนะ นะครับในการเจาะครับผมก็เจาะเสร็จเรียบร้อยนะ ต่อไปเราก็จะได้ทำการ ทาฟักนะฮะ ทาฟักแล้วก็ทำการ นะ ตะกั่วนะฮะลงนะฮะ ตาม เส้นที่ผมเคยบอกไว้นะฮะ เจาะเสร็จเรียบร้อยนะ วัดเรียบร้อย สี่รูนะ ฝั่งนี้ แล้วก็นี้ แล้วก็นี้นะต่อไปแล้วก็ทำการ ลงฟักเลยนะ ทำการทานะ เนี่ย ทาตาม ลองนี้ต้องทาเหมือนกันนะเนี่ย พอเราทาฟักแล้วก็จะทำให้ ตะกั่วเนี่ยมันไหลดี ทามากทาน้อยตามสะดวกเรานะฮะเราคิดว่าที่มันจะทำให้ ตะกั่วเราไหลดีนะฮะ ผมว่าก็ทาพอสมควรนะฮะ ที่เราจับดูแล้วมันลื่นไหลใช้ได้นะฮะ อ่า ตัวนี้ จะเป็นเส้นไฟนะ เพื่อเราช่วยให้ ทองแดงเรา เวลา ต่อไปมันจะเกิด เขียวนะฮะ สนิมเขียว ลองทาตะกั่วให้ไว้เลยนะ นะต่อไปผมก็ จะทำการ ลงตะกั่วนะแต่ตอนนี้ติดนะติดกล้องนะเดี๋ยวผมหยุดกล้องมาก่อนนะ นะก็ตอนที่เราลง ในช่วงนี้นะช่วงแรกก็ทำเป็นจุดๆนะ นะมันติด กล้องนะ เราต้องทำเป็นจุดๆไว้นะ นะ มันติดกล้องมา เราต้องทำทำเป็นจุดๆไว้ก่อนนะฮะ ติดไข่ปลาไว้ นะ ทำเป็นจุดไว้ก่อนนะให้มัน ตะกั่วร้อนๆนะกด นะแช่ไว้ ทำเป็นจุดๆนะ เพื่อไม่ให้เป็นสนิมเขียวนะ นะ ทำเป็นจุดๆไว้ก่อนนะ พอเราจุดแล้วเราก็ค่อยๆลากมานะแต่ตรงนั้นติดกล้องนะทำยากนะ ฮะ มันติดกล้องนะ ตรงกลางก็ใช้ฝีมือนิดนึงฮะ อ่าแล้วก็ ทำเป็นจุดไว้นะ เพื่อไม่ให้มันเกิดสนิมเขียวนะสนิมเขียว เกิดสนิมเขียวก็เกิดออกซิเลตนะออกซิเลตก็ ขึ้นรบกวนนะ ใส่ตะกั่วหยอดไว้เลยนะป้องกัน แล้วเราค่อยลูบทีหลังเนี่ยแต่ง เป็น ของของเราเองนะ อ่า เราไม่ต้อง ไปดูของใครและทำเหมือนใครนะไม่ได้เกี่ยวกันเลยฮะ เพื่อความ สะดวกของเราเองไม่ให้แผ่นปริ้นเราร้อนนะตัวนี้เป็นสัญญาณเสียง E อ่าลงไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราก็แต่งนะฮะ ติดกล้องทำยากนะฮะอ่า ลงมันจุดๆไว้ เอาเดี๋ยวกันนะ หลังจากที่เราทำจุดๆแล้วก็ ทำการ ลูบนะเนี่ย แต่งเลยนะ แต่ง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 จนมัน เนียนกิ๊กเลยนะ อ่า ทีนี้ผม แอบทำแล้วแล้วนะ ต้องให้ นะ ให้ ตะกั่วเราร้อนๆนะให้ เมื่อกี้หัวแรงไม่ค่อยร้อนนะ ถ้าเราไม่ทำเป็นจุดอย่างนี้ไว้นะบางครั้งตะกั่วเรานี่หมดเป็นหลอดนะ จริงๆนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะเนี่ย เดี๋ยวเราก็ อ่าแล้วก็ เอาไว้นะไม่ให้มันขึ้นสนิมเขียวนะนี่ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะต่อไปแล้วก็จะทำการ ลงนะ ลงตัว ขา B นะขาเบสนะต่อไปนะ ขาเบสถ้าเราใช้ heatsink นะก็ขึ้นอยู่กับกับเรานะนะ heatsink นะขึ้นอยู่กับ heatsink ด้วยนะ heatsink ของเราใช้ heatsink รุ่นไหนฮะ รุ่น ศูนย์สามหกหรือศูนย์ห้าแปดนะฮะ ศูนย์สามหกต้อง ใช้ด้านนี้นะฮะ ขา B นะ ศูนย์ห้า ศูนย์สามหก ศูนย์ห้าแปดตรงตัวนี้ฝั่งนี้นะเนี่ย ต้องมาโยงมา เนี่ย ต้องเฉียงเฉียงมานะเฉียงเฉียงมานี่นะฮะ ถ้าเป็น ศูนย์สามหกตรงเลยนะนี่ ตรงเลยนะ นะครับต่อจากที่เราทำการนะ เขียนเรียบร้อยแล้วก็ลองทำการลงนะฮะ resistor นะฮะ คราวนี้ผมใช้ resistor สิบโอห์มนะ resistor สิบโอห์มนะสมมติว่าเราใช้นะตัวนี้ฮะ สมมุติว่า เรา ใช้ heatsink นะศูนย์สามหกนะ ศูนย์สามหกต้องใช้ นะครับตัวนี้นะฮะ ศูนย์สามหกต้องใช้ resistor มานะฮะ นะ ขานี้นะ แต่บางท่านบางคนก็อาจจะนะด้านบนนะไม่ตรงกันนะเนี่ยพูดถึงว่าไม่ตรงนะ เราใช้ศูนย์สามหกนะครับศูนย์สามหกอันนี้ถ้าด้านนี้ก็ ถ้าเราใส่ด้านนี้ นะครับตามที่รูปเข้ามา นี้เป็นของศูนย์ห้าแปดนะ แต่มันบัดกรียากนะเนี่ยเอานี้ลงบัดกรียากนะ หรือจะเอาเอานี้ มันติดนะเนี่ยต้องเนี่ย หายขึ้น นะครับถ้า ศูนย์ห้าแปดต้องใส่ด้านนี้นะเนี่ยต้องเฉียงมาฝั่งนี้นะ นี่ ต้องเฉียงมาฝั่งนี้ นะ ตัว E ก็ ลิงมาฝั่งนี้นะเนี่ย E ต้องลิงมาฝั่งนี้แทนนะ แต่ resistor ตัวนี้ต้องลิงมาฝั่งนี้แทนนะ เนี่ย E ก็ลิงมานี้นะฮะ ต้องเฉียงเฉียง นะครับ ต้องเฉียงเฉียง นะแต่เราใช้ heatsink heatsink ศูนย์สามหกนะฮะหน้าเรียบนะศูนย์สามหกหน้าเรียบ มันก็จะเป็น บี ซี อี นะเนี่ย บี ซี อี ถ้าศูนย์ ห้าแปดมันก็จะ ฝั่งนี้เป็น บี ซี อี กลับกันนะฮะ นะแต่เราต้องใช้ตัวนี้ด้านนี้นะ ก่อนที่เราจะใส่นะ ก่อนที่เราจะใส่ resistor นะก็ขูดนะขูด ขูดเนี่ยด้านตรงนี้ติดติดเนี่ย สองทางนะฮะ ขูดเสร็จก็เอาฟักทานะฟักนะเนี่ยฮะ ฟักนะ ฟักทา ฟักทานะ สองทาง แล้วก็เสียบเลยนะ เสียบตามรูที่เขาให้มานะ เสียบเลยนะ ฝั่งนี้นะ ถ้าเป็น ศูนย์สามหกฝั่งนี้ ก่อนที่เราจะนะ เพราะเส้นนี้มันเป็นเส้น นะฮะเส้นนี้เส้นไฟนะ ผมจะ ไม่ให้มันลงถึงพื้นนะเราต้องใช้ผมใช้ เนี่ยกล่องกระดาษนะตัด ไม่ถึงนะเนี่ยพูดถึงว่าถ้า ถ้าเรากดลงไปเพื่อ ให้ตัวนี้มัน มันมี แผลหรือมีรอยนะฮะ ผมจะทำอย่างนี้นะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะสมมติว่าเราก็ขัดไปเรื่อยๆขัดด้วยก่อนนะฮะ ทำการขูด ขูดนะฮะขูดคัตเตอร์ขูด ขูดแล้วก็ อ่าแล้วก็ทาฟักนะฟักทา นะฮะ ฟักทานะ แล้วก็ ทำการ ยึดด้าน ไกลก่อนนะเพื่อไม่ให้มันใน ให้กระดาษตัวนี้เลื่อนนะฮะ ล็อกไว้เลยนะกดลงแล้วก็ เพื่อไม่ให้มันถึงพื้นนะอ่า ใครจะทำวิธีดีกว่านี้ก็ ก็ลองทำดูนะนี่ ประมาณนี้แล้วก็ ใส่ไปเรื่อยๆนะ ใส่จนเต็มนะ ใส่ไปจนเต็ม เต็มแถวนะ นะทำอะไรเงี้ยเนี่ยเสร็จแล้วนะที่ผมใส่นะ นะกดลงไม่ถึงพื้นแน่นอนนะ พอเราทำเสร็จแล้วก็ทำการ ลงเลย ถ้ากลัวเขาหาย อ่า พอเราทำเสร็จแล้วเรา นะ ติดกล้องนะติดกล้องก็ ทำลำบากมากเลยนะ อ่า อ่าติดกล้องนะ ครับจะทำให้ดูสักอันนี้ นะ ก่อนที่เราจะ นั่นแล้วก็ จี้ไว้เลยนะจี้ไว้ นะให้มันร้อนแล้วก็ตะกั่วลงนะ จี้ไว้แล้วก็ ใช้ตะกั่วลงนะไม่ใช่เราจะเกวียดอย่างนี้นะจี้ไว้ นะ ทำไมคนมันยังไม่เป็นจริงๆนะ มันก็จะ คุกขักนะให้ผมติดกล้องนะทำลำบากหน่อยนึง ตะกั่วผมหัวแรงผมยังไม่ร้อนเลยนะ นะฮะหัวแรงผมยังไม่ร้อนเลยนะ เราก็ทำไปนะเนี่ยทำไปให้มันติดไปเรื่อยๆนะ แต่หัวแรงผมยังไม่ร้อนเลยนะ นะทำอย่างนี้นะแล้วก็จี้แล้วเอาตะกั่วลงนะเนี่ย ทำไปจน จนทุกวันนะเดี๋ยว หยุดแค่นี้ไว้ก่อนนะฮะ แล้วหลังจากที่ บัดกรีเสร็จแล้วนะ หลังจากที่เราบัดกรีเสร็จแล้วเราก็ เอานี่ออกเลยนะ อ่า แล้วพอต่อไปเราก็จะได้นะลง นะฮะ ตัว อากระเบื้องนะ อากระเบื้อง สองสองนะ ศูนย์จุดสองสอง เราจะใช้ ศูนย์จุดสอง ก็ได้หรือ ศูนย์จุดสองสอง ก็ได้นะ ตามสะดวกเลยนะหรือ สามสาม นะครับ ศูนย์จุดสามสาม ก็ได้นะ อ่า นะ สองสองโอห์มนะ ก่อนที่เราจะใส่แล้วก็ ทำการขูดขาเช่นเคยนะ อ่า เช่นเคยนะขูดขานะ ขูดขาเสร็จก็ทาฟักนะฮะ ทาเสร็จก็ทาฟักนะฮะงอลง แล้วก็ใส่ นะฮะตาม ช่องด้าน ด้านนี้เลยนะ ด้านที่ คนละฝั่งกับ คนละฝั่งกับ อา resistor เลยนะ แต่ตัวนี้ กดแน่นได้นะ นี่กดลงแน่นได้นะกดลงเลยนะพับขานะฮะ เราก็ทำอย่างนี้ไป เรื่อยๆนะก็จนจนเสร็จนะครับ แล้วก็ขูดขานะ ขูดขา ขูดให้ดีๆเอา อ่าให้เป็นรอยดีๆนะ ก็ฟักนะฮะฟักทา นะฮะ ฟักทาตรงที่เราขูดเนี่ยนะ เนี่ย งอลงนะ ก็ใส่ ให้ไป ด้านเดียวกันนะเนี่ยด้านเดียวกันนะ เพื่อความสวยงามของ อุปกรณ์ของเรานะ ก็ ทำไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จแล้วเราก็บัดกรีนะฮะ นะครับนี่ก็ ทำการบัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คเรียบร้อยว่า มีตรงไหนรวม นะตรงนี้รวมนะ นะฮะ แล้วก็บัดกรีนะ พอบัดกรีเสร็จแล้ว เราก็ตัดนะฮะ ตัดเสร็จแล้วเราก็เช็คว่าตรงไหนรวมหรือเปล่าใช้ นะมิเตอร์เราเช็คดูนะฮะ ว่า ตรงไหนรวมนะฮะ นี่ก็คือการขนาน นะครับแผ่นนี้ก็เป็นการขนานทรานซิสเตอร์นะฮะ คลิปก็คงจะ ยาวพอสมควรแล้วนะฮะแต่ตัวนี้ผม บัดกรีนะฮะคลิปก็คงจะยาวพอสมควรแล้วผมก็ขอ จบนะฮะ ในการบรรยายคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมนะฮะ นี่ก็ นั่งไปแล้ว สามสี่ ชั่วโมงนะ ในการทำคลิปคลิปนี้นะฮะแต่ผมก็จะตัดลงมาให้มัน เหลือน้อยๆนะฮะผม อย่าลืมนะครับกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับ